สวัสดีค่ะ แม่สวยนะคะ แม่สวยสกลนครนะคะ วันนี้4 ทุ่มแล้วนะคะเพิ่งกลับมาถึงบ้านนะคะเพิ่งกลับมาถึงบ้านก็อยากแบ่งปันเสื้อ ผ้าซิ่นนะคะ ที่มาใหม่ล่าสุดอลังการงานสร้างนะคะ วันนี้ไปทั้งวันเลยนะคะเพิ่งกลับมานะคะ ดูแลตัวเองอย่างดีนะคะ ดูแลตัวเองอย่างดีนะคะ ให้ตัวเองกลับมาบ้านอยู่รอดปลอดภัยนะคะ มาเป็นเสาหลักของครอบครัวนะคะ คิดถึง FC สายบุญทุกท่านเลยนะคะ คิดถึงมากเลยนะคะ ไปแล้วก็คิดถึงกลับมาบ้านรู้สึกว่า รู้สึก คิดถึง FC มากเลย ไปทั้งวันเลยนะคะ ก็วันนี้คุณแม่ก็แบ่งปัน ขอแบ่งปันแบบ ผ้าที่แบบ มาใหม่เลยนะคะ อลังการแบบแบ่งปันไม่เยอะนะคะ รอพรุ่งนี้นะคะ รอพรุ่งนี้ตอนเที่ยงนะคะ คุณแม่จะยก ผ้ามาใหม่ราคาพิเศษนะคะ แล้วก็สวยมากนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับร้านอื่นปุ๊บถูกกว่ากันทบครึ่งเลยนะคะ แล้ววันนี้คุณแม่จะแบ่งปันดักแด้สีทองนะคะ ดักแด้กำลังนิยมดักแด้สีทอง มีไม่เยอะค่ะ มีแค่4ชุดเองนะคะ มี4ชุด มี4ชุดนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ มี4ชุดเท่านั้นเองนะคะ A1 A2 A3 A4 สีทองนะคะ A1 A2 A3 A4 นะคะ มี4ชุดนะคะ A1 A2 A3 A4 นะคะ คุณแม่อยากแบ่งปันเนาะ สีทองดักแด้สวยมากนะคะ งานพรีเมียมนะคะ เป็นดักแด้สีทองมีแต่ อยากได้นะคะ มีหลายท่านอยากได้นะคะ แต่มาวันนี้ก็มีไม่เยอะค่ะ มี4ชุดนะคะ มี4ชุดต้องรอวันเสาร์อีกทีหนึ่งนะคะ ดักแด้ของคุณแม่จะเป็นดักแด้พรีเมียมนะคะ แต่ที่อื่นขายแพงมากนะคะ แต่คุณแม่ขายไม่แพงนะคะ คุณแม่ขอยก A1 ก่อนนะคะ ดักแด้ A1 ก็จะเป็นลายสวยมากนะคะพรีเมียมนะคะ ดักแด้ A1 นะคะ สีทองนะคะ เป็นผ้าชุดนะคะ เป็นผ้าชุดนะคะ ใช้กล้องคนละกล้องนะคะ อาจจะมองไม่เห็นนะคะ ดักแด้ A1 สีทองนะคะ อลังการมากนะคะ อลังการมากสวย คุณแม่ใช้กล้องชั่วคราวนะคะ ถ้ากล้องที่คุณแม่เคยไลฟ์ก็จะเห็นสีสดใสนะคะ ของจริงสวยมากเลยนะคะ ดูหน้าคนนะคะ ไปทั้งวันหน้าดำปี้ๆเลยนะคะ หน้าดำเต็มปี้ๆแต่อยากแบ่งปันนะคะ วันนี้ข้าวยังไม่ได้กินเลยค่ะ นั่งรถทั้งวันเลยนะคะ ไม่ได้ลงเลย ไม่ได้ลงรถเตรียมการบอกคุณแม่อยู่ว่าจะไปธุระนะคะ บอก FC หลายท่านว่าจะไปธุระนะคะ ญาติเสียนะคะ ญาติเสีย แต่จะเผาวันเสาร์นะคะ แต่คุณแม่ เป็นอีแอบไปก่อนนะคะ เพราะว่า วันเสาร์คนเยอะนะคะ คุณแม่ไม่อยากไปนะคะ คุณแม่ก็ไปทำบุญก่อนไปกราบไหว้กันนะคะ คุณแม่ไปกราบไหว้นู้นไกลมากเลยนะคะ ไกลมากปากช่องนะคะ อำเภอปากช่องออกจากปากช่องออกจากตัวอำเภอไปอีกประมาณ 30-40 โลนะขึ้นเขาขึ้นดงนะคะ ขึ้นดงขึ้นเขาคุณแม่ถ่ายคลิปไว้อยู่แต่ก็ไม่ลงนะคะ เพราะว่า เราไม่อยากเดินทางไกลใช่ไหมคะ ทางน้อยๆนะคะ ทางน้อยๆเอาลอดเอาลอดเอาลอดไป นะคะ ทางดินแดงนะคะ ไปก็ ไปกับคุณพ่อนะคะ ไปกับคุณพ่อนะคะเพิ่งกลับมาถึงบ้าน ข้างในจะเป็นสีทองสวยมากนะคะอลังการมากนะคะ ดักแด้สีทองนะคะ ดักแด้สีทอง ชุดนี้ A1 นะคะ A1 ราคา 2,000 กว่านะคะ คุณแม่ขายหน้าร้าน 2,500 2,400 แต่วันนี้คุณแม่โปรโมชั่นให้กับ FC นะคะ สายบุญของคุณแม่นะคะ A1 อยู่ที่ 1,600 บาทนะคะ ค่าขนส่ง 50 บาทนะคะ มี 4 ชุดนะคะเท่านั้นเองนะคะA1 นะคะ A1 นะคะ FC ท่านใดสนใจนะคะ แคปคุณแม่มาเลยนะคะ 0813804338 นะคะ กด Subscribe นะคะ ก็จะขึ้นเลยนะคะ คุณแม่จะลงคลิปทุกวันนะคะ คุณแม่พูดเร็วแต่ขายถูกนะคะ พูดเร็วแต่ขายถูก ทำไมพูดเร็วนะคะ เพราะว่ากลัวว่าจะไม่ได้ ลงหลายหลายคลิปก็เลยพูดเร็วนะคะ แต่พูดเร็วแต่จริงใจนะคะ พูดเร็วขายถูกนะคะ A1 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 A1 เท่านั้นนะคะ 0813804338 แม่สวยสกลนะคะ ดูแลท่านนะคะ ใส่ผ้าคามผ้าไทยสวยๆนะคะ A1 นะคะ A1 A1 นะคะ A1 แคปเลยนะคะ แคป A1 มาเลยนะคะ มีเท่านี้นะคะ มีไม่เยอะนะคะ A1 สีทองนะคะ ดักแด้นะคะ ดักแด้ย้อมคราม A1 นะคะ A1 นะคะ คุณแม่จะต่อ A2 เลยนะคะ มีสี่ผืนเท่านั้นเองนะคะ สีทองนะคะ ต่อมานะคะ เป็นดักแด้ A2 สวยสวย สวยมากเลยนะคะ งานพรีเมียมนะคะ งานพรีเมียมมันสวยมากจริงๆนะคะ สวยมากนะคะ อลังการนะคะ อลังการงานสร้างนะคะ ผ้าทอมือดักแด้ย้อมครามนะคะ ของจริงสวยมากนะคะ สีทองนะคะ ลายเห็นไหมคะ ลายหมี่โบราณนะคะ A2 นะคะ ตัวนี้นะคะ A2 นะคะ A2 คนที่มาส่งนะคะ สงสารสงสารนะคะ ลูกเป็น ดาวน์ซินโดรมนะคะ ขับรถมาส่งคุณแม่นะคะ ปกติคุณแม่จะออกไปรับนะคะ สงสารเขา เขาเห็นคุณแม่เหนื่อยเขาก็ขับรถมาส่งนะคะ A2 นะคะ A2 นะคะ ดักแด้สีทองนะคะ4เม็ดผ้าชุดนะคะ A2 ค่ะ จองเลยนะคะ มี4ชุดเลยนะคะ มี4ชุดพรุ่งนี้คุณแม่ยกไม่พอกันนะคะ ดักแด้นะคะ ดักแด้นะคะ ดักแด้ชุด4เม็ดนะคะ งานพรีเมียมนะคะ หน้าร้านคุณแม่ขาย 2,400 เรื่องจริงนะคะ แต่วันนี้คุณแม่พรีเมียมให้อยู่ที่ 1,600 นะคะ ดักแด้ A2 นะคะ ดักแด้ A2 นะคะ พูดเร็วแต่จริงใจนะคะ ดักแด้ A2 นะคะ คุณแม่สวยไทยนิยมคามสวยนะคะ 0813804338 นะคะ หน้ายังไม่ได้แต่งนะคะ หน้าดำปี้ๆอยู่นะคะ วันนี้ เพิ่งลงรถนะคะ เพิ่งลงรถ กว่าจะเช็คของเสร็จนะคะ ข้าวยังไม่ได้กินเลยนะคะ จะกลับไปกินข้าวนะคะ ดักแด้ A2 นะคะ 1,600 บาทนะคะ คุณแม่ผ่านเลยนะคะ ต่อมาค่ะ ดักแด้ A3 นะคะ สวยค่ะ งานพรีเมียมนะคะ งานพรีเมียม ของไม่มีนะคะทอทั้งเดือนได้แค่นี้ละค่ะ ดักแด้ A3 นะคะ A3 นะคะ ดักแด้ A3 นะคะ สวยมากเลย A3 นะคะ A3 นะคะ ท่านใดรับรับเลยนะคะ ดักแด้ A3 นะคะ ผ้าพื้นข้างในสีทองนะคะ พื้นข้างในสีทองข้างนอกสีทอง ดักแด้ย้อมครามผ้าไทยนะคะ ดักแด้ A3 นะคะ ดักแด้ A3 ท่านใดแคบๆเลยนะคะพรุ่งนี้ไม่พอกันนะคะ พอคุณแม่ลงคลิปก็มี FC สายบุญทุกท่านให้การสนับสนุนคุณแม่นะคะ เอาไปฝากคนที่เรารักนะคะ ดักแด้ A2 นะคะร้านคุณแม่ขายถูก ของดีพรีเมียมขายถูกนะคะ งานคัดเกรดคุณภาพนะคะ ดักแด้ A3 นะคะ ต่อมานะคะ เป็นดักแด้ A4 นะคะ ดักแด้ A4 ทีโทนนะคะ แปลกแหวกแนวสวยมากนะคะ เป็นดักแด้ A4 นะคะ สีทองข้างในนะคะ สีทองสวยมากนะคะ มีเชิงด้วยนะคะ A4 นะคะ ข้างในจะเป็นแบบนี้นะคะ งานพรีเมียมนะคะ อันนี้ A4 นะคะ A4 นะคะ ดักแด้ A4 นะคะ สีทองนะคะ สีทอง A4 นะคะ ดักแด้สีทอง A4 นะคะ FC ท่านใดสนใจแคปมาเลยนะคะ ทีโทนสีทองนะคะ A4 ค่ะ A4 นะคะ สวยมากเลย A4 นะคะ ดักแด้ A4 ค่ะ มาใหม่นะคะ มาใหม่ พ่อจ๊ะ พ่อมาติดเบอร์ให้หน่อย ต่อมานะคะ ต่อมานะคะ เป็นดักแด้ A5 นะคะ ดักแด้ A5 นะคะ ดักแด้ A5 ค่ะสวยมากเลย ของเพิ่งมานะคะ คุณแม่ติดไว้นะคะ ดักแด้ A5 เป็นสีเปลือกหมากนะคะ ดักแด้ A5 นะคะ สวยมากมีผืนเดียวนะคะ มีผืนเดียวนะคะ ดักแด้ A5 นะคะ ลายหมีใหญ่นะคะ ดักแด้ A5 นะคะ ดักแด้ A5 นะคะ ผ้าชุด4 เมตรนะคะ ผ้าชุด4 เมตร เป็นดักแด้ A5 ธรรมดามันต้อง AA เนาะคุณแม่ติดรีบมากนะคะ รีบมากก็เลยเป็น A แล้วกัน ดักแด้ผ้าชุดนะคะ ธรรมดามันจะเป็น AA นะคะ AA นะคะ AA5 นะคะ AA5 นะคะ AA5 นะคะ ที่ผ่านมาก็ AA1 นะคะ AA1 AA1 นะคะ สีทอง สีทอง AA1 AA2 AA3 AA4 AA5 คือสีเปลือกหมากนะคะ AA5 คือสีเปลือกหมากนะคะ AA5 นะคะ สีเปลือกหมากสวยมากเลยนะคะ สวยมากเลย AA5 นะคะ แคปได้แคปเลยนะคะ มีชุดเดียวนะคะ มีชุดเดียว ไม่มีอีกแล้วนะคะ AA5 นะคะ AA5 1,600 บาทเท่านั้นเองนะคะ ต่อมาค่ะ AA6 ค่ะ AA6 นะคะ AA6 นะคะ AA6 สีเขียวนะคะ สีเขียวนะคะ สวยมาก AA6 สีเขียวนะคะ ลายเดียวกันกับสีส้มเมื่อกี้นะคะ แต่เป็นสีเขียวนะคะ สวยมากเลย สวยมากเลยนะคะ AA6 นะคะ AA6 ค่ะ AA6 AA6 นะคะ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  ราคา 2,400 คุณแม่โปรโมชั่นอยู่ที่ 1,600 บาทเท่านั้นเองนะคะ 1,600 บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคาช่วงโควิดนะคะ อยากให้ FC สายบุญได้ใช้ผ้าคามสวยๆ คุณภาพเกรดพรีเมียมนะคะ 1,600 ค่าขนส่ง 50 บาทนะคะ ต่อมา AA7 นะคะ AA7 นะคะ AA7 นะคะ AA7 AA7 นะคะ ดักแด้ลายยำนะคะ มีผืนเดียวนะคะ ดักแด้ลายยำ มีปุกปุยตรงหัวด้วยนะคะ สวยสวย ดักแด้ลายยำนะคะ ดักแด้ลายยำนะคะ สวยมากนะคะ มีผืนเดียว เป็นดักแด้ลายยำนะคะ เป็นดักแด้ลายยำนะคะ มีผืนเดียว สีเขียวนะคะ ดักแด้ลายยำนะคะ กำลังนิยมนะคะ มีปุกปุยบนหัวด้วย ดักแด้ลายยำนะคะ AA7 นะคะ AA7 AA7 นะคะแคปไลน์มาได้นะคะ แคปมาเลย แคปแล้วโทรหาคุณแม่นะคะ ทักไลน์คุณแม่เลยนะคะ AA7 ดักแด้ลายยำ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 ค่ะ ต่อมานะคะ ต่อมา AA8 นะคะ ดักแด้นะคะ ดักแด้ย้อมครามนะคะ AA8 นะคะ ครามเงินนะคะ สีครามเงินสวยมากนะคะ งานพรีเมียมมากนะคะ ดูของจริงสวยมากนะคะ ขอบอก เห็นไหมคะ สวยมากๆเลยนะคะ สีบอลเงินนะคะ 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 ลายสเก็ตทำนะคะ สีบอลเงินนะคะ ลายสเก็ตทำนะคะ บอลคลามนะคะ สีเทาคลามนะคะ ลายสเก็ตทำนะคะ AA8 นะคะ AA8 ค่ะ AA8 นะคะ ลายสเก็ตทำนะคะ AA8 นะคะ คลามนะคะ คลามเทานะคะ สวยมาก คลามเทาสวยมากเลยนะคะ AA8 ค่ะ AA8 ดูใกล้ๆนะคะ ดูใกล้ๆนะคะ ตัวนี้นะคะกัดลายนะคะ สวยมาก AA8 นะคะ ลายสเก็ตทำนะคะ เป็นผ้าชุด4เมตรนะคะ AA8 นะคะ AA8 นะคะ 1,600 บาทเท่านั้นเองนะคะ AA9 นะคะ เป็นคลามเทาเหมือนกันนะคะ AA9 นะคะ ลายสร้อยดอกหมากนะคะ AA9 นะคะ AA9 AA9 ลายสร้อยดอกหมากสวยสวยนะคะ คลามนะคะ คลามเทานะคะ สวยมากเลยนะคะ งานพรีเมียมนะคะ ที่อื่นขาย 2,400 นะคะ หน้าร้านคุณแม่ขาย 2,400 นะคะ แต่วันนี้คุณแม่โปรช่วงโควิดนะคะ 1,600 บาท ค่าขนส่ง 50 บาทนะคะ งานพรีเมียมนะคะ งานพรีเมียม ดูได้นะคะ สวยมากนะคะ AA9 นะคะ AA9 ลายสร้อยดอกหมากนะคะ สวยมากนะคะ สวยมาก งานพรีเมียมนะคะ งานพรีเมียมนะคะ งานพรีเมียมอย่างดีเลยนะคะ อย่าดูหน้าคนขายนะคะ หน้าคนขาย หน้าดำคล้ำเครียดนะคะ เดินทางมา คุณแม่จะยกไม่เยอะนะคะ เพราะว่าดึกแล้วนะคะ แต่พรุ่งนี้รอดู F เลยนะคะ รอดูเลยนะคะ สวยมากนะคะ ต่อไปเป็นดักแด้สี่ตะกอนะคะ สีเขียวมะนาวนะคะ AA10 นะคะ สวยมากเลยนะคะ คุณแม่อยากให้ดูก็เลยเอาเหนื่อยก็ทนนะคะ ตัวนี้สีเขียวมะนาวนะคะ เป็นดักแด้ ดักแด้แท้สี่ตะกอนะคะ ลายลูกแก้วนะคะ สีมะนาวสวยมาก มีสองชุดนะคะ มีสองชุดเห็นไหมคะ สวยมาก อลังการมากกำลังนิยมนะคะ สีเขียวนะ เขียวเขียวอยู่ทนนะคะ เห็นไหมคะ สวยมากเลยนะคะ เป็นดักแด้นะคะสี่ตะกอนะคะ เป็นดักแด้สี่ตะกอนะคะ มีสองชุดเท่านั้นเองนะคะ AA 10กับ AA 11นะคะ AA 10กับ AA 11นะคะ สวยมากเลยนะคะสี่ตะกอลายลูกแก้วดูได้นะคะ ดักแด้สี่ตะกอลายลูกแก้วนะคะ AA 10กับ AA 11นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ แคปมาเลยนะคะ แคปมาเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไป เป็นกระตุยนะคะ กระตุยลายยำนะคะ กระตุยลายยำนะคะ กระตุยลายยำ กระตุยลายยำ AA 12นะคะ กระตุยลายยำนะคะ สวยมากเลย กระตุยลายยำนะคะ AA 12นะคะ หน้าร้าน 2,400 ไม่พอขายนะคะ กระตุยลายยำนะคะ สวยมาก AA 12นะคะ AA 12ค่ะ กระตุยลายยำนะคะ คุณแม่โปรโมชั่นให้อยู่ที่ 1,600 บาทนะคะ AA กระตุยลายยำนะคะ กระตุยลายยำนะคะ AA 12ค่ะ กระตุยลายยำนะคะ มีไม่เยอะนะคะ กระตุยลายยำนะคะ AA 12นะคะ AA 12นะคะ สวยมากนะคะ กระตุยลายยำนะคะ ต่อมาค่ะ AA 13โอ้สีทองนะคะ สีทองมีปุกปุยนะคะ AA 13นะคะ มีผืนเดียว กระตุยลายยำสีทองนะคะ สวยมากเลย สวยอลังการ โอ้โห มีชุดเดียวนะคะ เอาไม่ใช่ตัวนี้ อันนี้ไม่ใช่กระตุย อันนี้ไม่ใช่กระตุยค่ะ รหัส A ค่ะ รหัส A อันนี้รหัส A นะคะ เอาเมื่อกี้เป็นอะไรอะลายยำเมื่อกี้อ๋อ เมื่อกี้นี่ ผ้าชุดค่ะ ผ้าชุด ผ้าชุดนะคะ รหัส 12เป็นผ้าชุดนะคะ แต่ตัวนี้รหัส A นะคะ รหัส A นะคะ คุณแม่อยากแบ่งปัน ตัวนี้รหัส A นะคะ มี2ผืนนะคะ สวยมาก รหัส A รหัส A นะคะ มี2ผืนค่ะ รหัส A มี2ผืนนะคะ ขายแพ็คคู่เลยนะคะ แพ็คคู่ 1,700 บาทนะคะ มีกระตุยปุกปุยลายยำนะคะ มี2ผืน ผืนละ900 บาทนะคะ ปกติหน้าร้านคุณแม่ขาย 1,500 แต่โปรโมชั่นอยู่ที่900 บาทนะคะ นะคะ A1 นะคะ ตัวนี้ A1 A1 นะคะ A1 เป็นผ้า4เมตรนะคะ A1 นะคะ A1 ค่ะ A1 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 เป็นผ้า2ผืนนะคะ A1 เป็นผ้า2ผืนมีชุดเดียวนะคะ เป็นผ้า2ผืนมีชุดเดียวนะคะ 1,700 บาทนะคะ A1 นะคะ มีชุดเดียว A1 ท่านได้รับคุ้มค่ามากเลยนะคะ A1 ค่ะ ลายยำนะคะ ต่อมาเป็น AA 13นะคะ AA คือผ้า4เมตรนะคะ ลายยำนะคะ AA 13ค่ะ AA 13ก็คือ ลายผักแว่นนะคะ ลายยำนะคะ มีแค่ 2-3 ชุดเองนะคะ AA 13นะคะ AA 13นะคะ AA 13ลายหกแว่นนะคะ ลายยำนะคะ สวยมากนะคะ สวยมากเป็นกระตุยนะคะ เป็นกระตุยลายยำนะคะ AA 13กระตุยลายยำนะคะ AA 13นะคะ โปรโมชั่นให้อยู่ที่1,600เท่านั้นเองนะคะ AA 13ค่ะ เป็นกระตุยนะคะ เป็นผ้ากระตุยนะคะ AA 13ค่ะ AA 13ของจริงสวยมากเลยนะคะ ของจริงสวยมากเลยนะคะ AA 13ต่อมา กระตุย AA 14ค่ะ กระตุย AA 14นะคะ กระตุย AA 14ค่ะกระตุย AA 14ค่ะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ ไม่มีนะคะ AA 14ค่ะ กระตุยนะคะ ลายยำนะคะ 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 สวยมาก AA 14นะคะ มี2-3ชุดเองนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ ไม่มีนะคะ ลายยำกำลังนิยมนะคะ หน้าร้านคุณแม่ขาย 2,400 นะคะ แต่วันนี้นะคะ คุณแม่ขายแค่ 1,600 บาทนะคะ เป็นผ้า4 เมตรนะคะ ผ้าลาย2 เมตร ผ้าพื้น2 เมตรนะคะ ลายยำนะคะ AA 14นะคะ AA 14อลังการอยู่2ชุดนะคะ มี2ชุดเท่านั้นเอง หมดแล้วหมดเลย เป็นชุดเดียวกันกับที่ลายเดียวกันกับที่แม่ใส่ไปลำ กระตุยนะคะ AA 15 AA 15กับ16นะคะ AA 15กับ AA 16ขอบอกอลังการมากนะคะ เป็นชุดเดียวกันกับที่คุณแม่ใส่เป็นลำบ้าน ลายสวยนะคะ ลายนี้สวยมากนะคะ มี2ผืน เป็นกระตุยนะคะ เป็นกระตุยแท้เลยนะคะ มี2ผืนเท่านั้นเองนะคะ สวยมากนะคะ สีพาสเทลด้วย ลายนี้เป็นลายที่คุณแม่สั่งทอสั่งทำนะคะ สั่งทอสั่งทำดูใกล้ๆแล้วค่ะ ที่มีใครๆก็อยากได้ที่คุณแม่ตัดชุดนะคะ ที่คุณแม่ตัดชุดใส่อะสวยมากเลย ลายสวยมากนะคะ กระตุยมี2ชุดนะคะ รหัส15กับรหัส16นะคะ มี2ชุดเท่านั้นเองนะคะ แคบแล้วหมดแล้วหมดเลยนะคะ ลายพลาสติกนะคะ เป็นลายที่คุณแม่ เป็นลายขอแล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมที่คุณแม่ใส่ไปลำบ้านลุงพลวันแรกนะคะ วันแรกที่คุณแม่ใส่นะคะ เป็นชุดวันแรก แต่ตอนนี้มาแค่2ชุดเท่านั้นเองนะคะ รหัส15กับรหัส16นะคะ รหัส15กับรหัส16นะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ รหัส15กับรหัส16นะคะ ต่อมานะคะ มีชิ้นเดียวในโลกนะคะ ทำไมแม่บอกมีชิ้นเดียวในโลก ตัวนี้นะคะ สีมะเหมี่ยว เป็นกระตุยย้อมมะเหมี่ยว แต่คุณแม่สั่งทำปุกปุยนะคะ เป็นสั่งทำปุกปุยนะคะ ปุกปุยในเชิงนะคะ บางทีปุกปุยในขอบมันก็ใช้อะไรไม่ได้ ตัวนี้สามารถตัดกระโปรงนะคะ ปุกปุยยาวสุดเลยนะ ถึงผ้าล้วนเลยนะคะ ปุกปุยยาวสุดถึงผ้าล้วนเลยนะคะ อันนี้มีผืนเดียวนะคะ มีผืนเดียว มีผืนเดียวเท่านั้นนะคะ ผืนนี้นะคะ ราคามัน 2,800 นะคะ แต่คุณแม่ขายให้ 1,800 บาท มีผืนเดียวนะคะ มีผืนเดียวนะคะ รหัสนะคะ รหัส A เอาพรีเมียมแล้วกัน พรีเมียมผืนเดียวนะคะ มีปุกปุยนะคะ 4 เม็ดนะคะ มีแค่ AA 15 กับ 16 AA 17 นะคะ AA นะคะ มีปุกปุยนะคะ มีปุกปุยนะคะ AA 17 นะคะ ดูดีๆนะคะ มีปุกปุยสวยมาก อันนี้สามารถให้คุณแม่ตัดชุดได้ ตัดชุดแบบแม่ใส่นะคะ เป็นกระโปรงนะคะ ชุดนี้ 1,800 นะคะ มีชุดเดียว 1,800 บาท เพราะว่าสั่งทอตรงนี้นะงานละเอียดนะคะ งานละเอียดนะคะ สั่งทอ ช่างทำไม่เป็นนะคะ คุณแม่บอกดีไซน์ให้ช่างทำนะคะ ถ้าช่างทำก็จะดึงเอา มันจะไม่เสมอ คุณแม่มีเคล็ดลับนะคะ บอกช่างสั่งทอนะคะ สั่งทอเท่ากันเปี้ยเลยนะคะ เอามาใส่สวยมากเห็นไหมคะ สวยมากนะคะ ชุดนี้นะคะ AA 18 17 ค่ะ 17 AA 17 มีชุดเดียวนะคะ มีชุดเดียว 1,800 บาท ธรรมดาเซตนี่จะขายอยู่ที่ 2,000 กว่านะคะ แต่คุณแม่ขายแค่ 1,800 บาท มีผืนเดียวเท่านั้นนะคะ มีผืนเดียวเท่านั้นนะคะ มีผืนเดียวเท่านั้น ผ้า4 เมตร ผ้าพื้น2 เมตร ผ้าลาย2 เมตรนะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมา นะคะ ต่อมานะคะ ต่อมา อ้าวตายแล้วพ่อแม่พี่น้อง ตัวนี้เป็นผ้า A นะคะ AA นะคะ A 3 เม็ด A 3 เม็ด คุณแม่เพิ่งสั่งทอมานะคะก็เลยยังไม่ได้ติดรหัสนะคะ ตัวนี้ก็มีผืนเดียวนะคะทำไมมีผืนเดียว คุณแม่จะทำอย่างนี้ค่ะ ลายหมี่ใหญ่นะคะ คุณแม่เอาผ้าลาย2 เม็ดผ้าลาย2 เม็ดฟังดีๆนะคะผ้าลาย2 เม็ด ผ้าพื้น1 เม็ดเพื่อมาตัดเสื้อแต่งใส่กันแต่สำคัญมันจะมีปุกปุยนะคะ มันจะมีปุกปุยตรงนี้นะคะ มีปุกปุยถึง ผ้าสีก็มีปุกปุยนะคะไปตัดชุดแบบคุณแม่ใส่นะคะเพราะว่ามีแต่คนสั่งแบบอยากใส่เหมือนคุณแม่นะคะคุณแม่ก็เลยสั่งทออันนี้ผ้า3 เม็ดนะคะผ้า3 เม็ดนะคะผ้า3 เม็ด ผ้า3 เม็ดนะคะ ผ้า3 เม็ดนะคะผ้าลาย2 เม็ดมีอยู่2 ผืน ผ้าลาย2 เม็ดนะคะ แต่ลายพรีเมียมมากนะคะผ้าลาย2 เม็ด ผ้าล้วน1 เม็ดนะคะ ผ้าลาย2 เม็ดผ้าล้วน1 เม็ดนะคะ ตัวนี้คุณแม่โปรโมชั่นให้นะคะจากราคา 1,900 นะคะ เห็นไหมคะปุกปุย คุณแม่โปรให้อยู่ที่ 1,400 นะคะ 1,400 บาท มี2 ผืนในโลกนะคะ มี2 ผืนเท่านั้นเป็นงานสั่งทอนะคะ สั่งไม่ทันนะคะ มีผ้า3 เม็ดนะคะผ้า3 เม็ด A31 นะคะตัวนี้คือ A32 นะคะลายเนี้ย A32 คืออะไร รหัส A แต่มี3 เม็ดนะคะ มี2 ผืน รหัส A32 นะคะตัวนี้ A 3 เม็ด เบอร์2นะคะ คุณแม่แยกพูด A 3 เม็ดเบอร์2นะคะ ราคา 1,900 คุณแม่โปรโมชั่นให้ลูกอยู่ที่ 1,400 บาทมีแค่ ลายละผืน ลายละผืนนะคะ ลายละผืนนะคะ งานคุณแม่ดีไซน์เองนะคะ เอาไปตัดชุดเหมือนคุณแม่ใส่เชิงก็จะได้เป็นปุกปุย ชายกระโปรงก็จะเป็นปุกปุยนะคะจะสวยมาก นะคะคุณแม่ดีไซน์นะคะ 1,400 บาทนะคะ ถ้าตัดชุดกับคุณแม่ค่าตัด1,000นะคะเคลือบน้ำยาอัดผ้ากาวให้จองเลยนะคะจองเลยนะคะอันนี้สวยมากนะคะจองเลยนะคะ ถ้าจะตัดพร้อมกันก็ถูกมากนะคะ1,000ก็ตกชุดหนึ่ง 2,400แต่มันเป็นปุกปุยทั้งชายเสื้อทั้งชายกระโปรงนะคะตัวนี้รหัสนะคะ A3 ผืนที่2เบอร์2นะคะ ต่อมา ผืนสุดท้ายแล้วในคลิปนี้นะคะ ยาวแล้วนะคะ A3 ผืนที่1นะคะเบอร์1นะคะ สวยมากนะคะผ้า3 เม็ดนะคะ ผ้า3 เม็ดนะคะผ้า3 เม็ด ผ้า3 เม็ดนะคะ มีพื้น2 เม็ด นะคะ มีพื้น2 เม็ดนะคะ มีลาย มีพื้น1 เม็ดมีลาย2 เม็ดนะคะ A 3 เม็ดเบอร์1 A 3 เม็ดเบอร์1 A 3เม็ดมือหนึ่งงานพรีเมียมนะคะ ซื้อ 1,400ค่าขนส่ง50 บาท ตัดชุดแม่คิด1,000เคลือบน้ำยาอัดผ้ากาวให้ มีเท่านี้นะคะมี2ชุดเท่านี้เอง ถ้าแคปเลยนะคะ แคปเลยนะคะฝากด้วยนะคะฝากด้วย สินค้าคุณแม่มีเยอะมากเลยนะคะวันนี้แต่คุณแม่ยกไม่ไหวค่ะคุณแม่เพิ่ง ไปข้างนอกมา เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณแม่จะยกนะคะ มารอแคปกันนะคะพรุ่งนี้คุณแม่จะยกมารอแคปกันนะคะกราบขอบพระคุณนะคะ FC สายบุญนะคะดูให้จบจะได้ของดีนะคะคลิปนี้ดูให้จบจะเห็นของดีทักคุณแม่เลยนะคะ 0813804338 แม่สวยสกลนะคะทักคุณแม่มาเลยนะคะสวัสดีค่ะ